หรือหาเสื้อใส่ยากมาก
หาแบบโป๊แต่ไม่โดนด่า
ดุมดุม
ดุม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 หน้าอกของพี่บุมบุมหน้าอกของเจ๊ก็บุมของพี่ปลาทูก็บุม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 
โอ้โห สามบูม
เจมีหน้าอกที่ตู
เฮ้ยสองเจ็ดศูนย์ก็น่ารักนะ
เอาสองเจ็ดศูนย์ก็ได้ แล้วก็ไปหาลุงสม
สองเจ็ดศูนย์เหรอ
ใช่ เมืองไกลนะนี่
ไกลเหมือนกัน
สีขาวสองเจ็ดศูนย์สีขาวมา
แต่มัน มันบูมไหม
บูมบูม
สี
แล้วกางเกง
น่ารักด้วย
ขาว
อ่ะ กางเกงที่ฉันบอกใช่ปะสี่สิบหกใช่ปะ
กางเกงเอาตัวนี้แหละใช่ กางเกงสี่สิบหก สีอะไรสีศูนย์
เฮ้ยมีมีสีขาวด้วยมีสีขาวด้วย
สีสองเหรอ
มีสีเทาใส่เกงสีเทาปะล่ะเบอร์เจ็ด แหวกดิ
โอเคได้ รัก แล้วนะ
เอาเลยเลย เยี่ยมเลย พวกเราดูเป็นผู้หญิงขึ้น
อ่
อะหื
เยอะเลยอะ
า
โอ้ดุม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 
อ
ไม่เห็นนมด้วย
น่ารักเลยอื้อเกินปุ้มปุ้ย
เออ
กับปุ๊บปุ้ย
<laughs>
ไป ไปลงไปนะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยข
โอ้โหเห็นกับตาเลยใครเอาไป
โมยขโมยขโมยขโม
เอา
ย
เกินปุ้มปุ้ยหรือเปล่า เอาแล้วเราจะได้โอ้โห
ไอ เจเจไม่รู้ตัวว่าโดนขโมย
อยู่ในร้านแต่งตัวอยู่เลย
ไอ้บอก
อะหือพักลี
เจ เจ
่ ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจเจ ปักลี่ขโมยไปแล้วขโมยรถไปแล้วปัก
ใครอะใครอะใครคือปักลี่ไอ้ปักลี่คือใครอะ
ปักลี่ปักลี่ขโมยไปแล้ว
ใครอะ
ปักลี่ปักลี่ขโมยไปแล้ว
ใครคือปักลี่อะใครอะไม่รู้จัก
โอ้โ
ปักลี่ไง
อะ
ห
ปักลี่อ่ะ
ไอ้ชั่ว
ชั่วชั่ว ทำไงอ่ะ
ปักลี่คือใครอะปักลี่คือใครอะ
ปักลี่อ่ะปักลี่ที่เขาใส่ชุดสีขาวอ่ะ
อุ้ยเขาพิมพ์อะไรมาด้วย
ปักลี่อ่ะ อุ้ย
<laughs>
ไม่ ลุงหายไปไหน คิดทอดลุง จัง
เจ ปักลี่ขโมยไปแล้วขโมยรถไปแล้วปัก
ใครอ่ะใครอ่ะใครคือปักกี้ไอ้ปักกี้คือใครอ่ะ
ปัก แล้ว
ใครอ่ะ
ปักลี่ปักลี่ขโมยไปแล้ว
ใครคือปักลี่อ่ะใครอ่ะไม่รู้จักอ่ะ
ปักลี่ไงปักลี่อ่ะ
ไอ้ชั่ว
ชั่วชั่ว ทำไงอ่ะ
ปักลี่คือใครอ่ะปักลี่คือใครอ่ะ
ปักลี่อะปักลี่ที่เขาใส่ชุดสีขาวอ่ะ
อุ๊ยเขาพิมพ์อะไรมาด้วย
ปักลี่อ่ะ พี่นี่ไงนี่ไงที่เขาจะมีประกาศแบบนี้เหมือนกันนะแต่ปักลี่เอาไปแล้วอ่ะ ปักลี่เอารถเราไปแล้วทำไงอ่ะ
ทำไงดีมีขับสเก็ตบอร์ดไปกาลาดไหม
นั่นน่ะนั่นน่ะปักลี่ที่เขาบอกว่าอย่าฟลัดอ่ะ
อะหือปักลี่เค
โอ้ ปักลี่จะแบนด้วย ก้าวร้าว
บอกแล้วไอ้เจียวมันคือหนูเลยนะ
ลูกเขาจะรู้ได้ไงว่าไอ้เจลคืออะไร
เขาต้องรู้นี่ก็เราใช้ชื่อไอ้เจียวอ่ะ
อันยา
ปักลี่คือตัวอะไรอ่ะ
พระเจ้าอ่ะ
ตัวที่ผมดำๆผมสั้นๆใส่ชุด
หน้าตาตลกอ่ะ ผมยาว
ไอ้สารเลว คนเลว
ปักลี่อ่ะปักลี่ออกไปแล้ว
โอ้โหขบวนการเพาพับเกินจบ
เดินไปบ้านกัน
เขาคือเขาคือทังลี่เหรอ
เลย
ใช่
ขาดน้องไข่เจียวคู่ใจ
อืมทำยังไงดี
เอ้ยนี่ไงมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเอามาคืนแล้ว
คนใจร้ายคนใจร้าย
ใจร้ายใจร้าย
อ้าว
ไอ้ชั่ว นายกเลว
คืนมา เอาคืนมา
โอ้
เอาคืนมาเอาคืนมา ปักลี่ปักลี่เอาคืนมาปักลี่
ไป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 
ปักกี้ออกมาเลย
เอาคืนมาเอามา
โอ้ย
เอาคืนมา
ไอ้เจียวพังแล้วไอ้
เฮ้ย
จับตัวไว้ให้ได้จับตัวไว้ให้ได้
มีไฟลุกไฟลุก ไม้หนา
ปักลี่เอาคืนมาเอาคืนมานะ ไอ้ปักลี่ โอ้ยอันตรายอันตราย
ไอพี่ลบ
อันตรายอันตราย เอาคืนมาปักลี่
นี่ไงได้แล้ว
คนเลว
กระทืบไอพี่กระทืบเอาเขาหายไปแล้วอ่ะ เฮ้ย
มัน
โหเกิน
หาไม่เจอ
ฆ่า
ปุ๊บปุ้ยทำอย่าง
แล้วอ่ะ
มัน
นี้
ตายไปแล้วมั้ง
เฮ้ย
น้องไข่เจียวปลอดภัยหรือเปล่า
อย่าให้เจอนะอย่าให้เจอนะคนเลวคนเลวขอให้ฟ้าลงโทษปักลี่อย่างหนัก
คนเลว
เอออย่าง
ปัก
ขอให้
แบดนี้
ลี่ต้องโดนลงโทษ
ฟ้าผ่าตุ้ม
ปักลี่
ไม่เป็นไรนะน้องไข่เจียว
โอ้นะไอเจียวโอ้นะไม่เป็นไรนะ
ปักลี่ อุ้ยกลิ่นหึงเลยอ่ะ
หนีเปรี้ยวอ่ะ
<laughs>
นี่เขามาขี้ในรถเราหรือเป็นกลิ่นปากเขาแน่อะ
เขาเบิร์นล้อเราหมดทุก
อ่ะหือกลิ่นกระเทียม
ยางเลยอ่ะ
ไม่กลิ่นมันเหม็นเหม็นแบบเหม็นสาบอ่ะ
<laughs>
ทำไมเขาทำกับเราแบบนี้อ่ะ
แล้วดูล้อดิล้อแตกหมดเลย ไอ้ชั่ว ล้อแตกห หมดเลย <laughs>
อะไรอ่ะ
รถระเบิดไงหมอ เห็นไหมดำๆอ่ะ คนแล้วใครวะ มันคือใคร <laughs> เราไม่อยากจะเล่าหรอกแชท เราอ่ะเคยมีครั้งหนึ่งเว้ยที่เราขับรถหนีนายกแล้วเขาก็บึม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 ตามมาใช่ปะพอเรา <laughs> พอเราขับรถหนีมาแล้วอ่ะเราก็บอกนายกว่าตัวตัวมา เขาลงมาเว้ยแล้วเราก็เอาค้อนอ่ะตอนนั้นยังเป็นค้อนบล็อกหนึ่งอยู่เลยขี้หัวนายกเต็มๆเลยแล้วก็ตายด้วยอุ้ยบอสขอบคุณครับขอบคุณสิบสิบ gift sub ครับบอสขอบคุณครับ ขอบคุณครับบอสสึ ขอบคุณครับทุกคนขอบคุณบอสเร็ว หุย
Hey, wake up. Hey, wake up.
กดผิด ครับ
คุณ อ้าว
ชุบชุบหน่อยพี่ผมชุบไม่ได้
รีบไปไหนรีบไปไหน
ขอบคุณครับเอียวสัง
ชุบไม่ได้
ไปจ่ายหลังเสื้อแดงนะ พี่เกียจเก็บเงิน
เฮ้ คุณหมอเรียกอะไรคะ
เลขหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ
สามคนเลยครับเดี๋ยวหนูโอนให้
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง เดี๋ยวพี่โอเองพี่โอเอง
แล้วหนูได้สามคนเลยหนูหนูขอดีเอ็กด้วยได้ไหมคะหมอ
ได้ครับเลขอะไร
แป๊บนึงนะ หนึ่งหนึ่งสองสามครับ ขอหนึ่งอัน เขากดผิดเขากดผิด
สามคนคะคุณหมอ
ไม่แต่เขาดีเอ็กด้วยดิ แปดร้อย
โอเคเอาจ่ายค่าดีเอ็กดิ
คุณหมอเรียกอะไรนะ
หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งครับ
พี่โบมีข้าวไหมหนูขอซื้อหน่อย
ข้าวมีมีมี
ใช่ใช่ใช่ขอหน่อยขอหน่อย
เลขเลขอะไรเลขอะไร
เก้าห้าหก อืม
เอาอะไรไหม
อืมวันนี้บอลไม่โกเหรอ
เอาอะไรไหมครับ
งามไม่เอาแล้วพี่หมอ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
แล้วรถทำไงอ่ะ
ไข่เจียวไหม้ไปแล้ว
ไอเจียวตาย
เออ
ไปะวิ่งกลับ <laughs> ไอพี่อุ้มหน่อยติ
อะไรก็วิ่งไปนี่ไงบ้านจะถึงแล้วเนี่ย
พี่โทรตามพี่ไปโทรตามหนูมานะ
ได้เลย
มาบ้านหนูอยู่นี่
อุ้มอุ้มมานี่ อุ้ม
ไปโทรตามหนูมานะ
ได้เลย
มาบ้านหนูอยู่นี่
อุ้มอุ้มมานี่ อุ้ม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  มา
วิ
ปักลี่
มักกี้
พี่จะแค้นปักลี่ไปตลอดชาติ
ไอชั่ว
ไอ้ชั่ว
ต้องเจอสามพลังท้อพับเกินจะบงบง
จริงจริงปักลี่ อาลี่เด็กไม่ดี พระเจ้าต้องลงพระเจ้าโทษอย่างหนักเป็นไง
<laughs>
เป็นไง พระเจ้าต้องโดนพระเจ้าลงโทษอย่างหนัก
รัตนา
นี่ฉันด่าด้วย
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
พระจัดสรรอย่างหนัก
แกน่าจะใส่ชื่อปักลี่ไปด้วยปักลี่คนซั่วคนใจร้ายอย่างเงี้ย
เขาอ่านหนังสือออกหรือเปล่าไม่รู้เลย
คนซั่วใจร้าย
เออ อ่านหนังสือไม่ออกอะสิปักลี่อะ
ใช่คนสู้อ่ะ เดี๋ยวหารถสีแป๊บนึงนะมีเปล่าว่า
น้องพี่มีน้องพี่มี